โอเคต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผม EUSTIONz นะครับวันนี้เกมของ Anime Vanguard นะครับเมื่อกี้จะพูดว่าดีโวเคนเลยนะครับก็นะในวันนี้นะผมจะมาทำการรีวิว SUKUNA หรือว่าอิตาโดริยูจินะผมร่างอีโวนั่นเองนะผมก็วันนี้นะผมจะมารีวิวเป็นของ Monarch เลยนะผม ซึ่งนะผม Monarch ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะผมก็เดี๋ยวผมทำการมารีวิวในกันในคลิปนี้นั่นเองนะครับวันนี้มาแปลกใหม่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวตอนแรกเราต้องหาทองนะครับซึ่งทองผมไม่มีทองเลยนะครับเดี๋ยวผมขอทำการ ขายตัวละครกันนะ ไม่รู้มีไว้ทำไมเยอะแยะขายประมาณนี้กันอ่ะ โอเคอีกิจ โอเคเรียบร้อยมาอีโวเลยทองนี้ใช้เยอะนะครับผมใช้ตอนแรกนะผมมีเป็นล้านเลยนะ โอเค ทำการอีโวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอทำการถ่ายรูปก่อน แน่ถ่ายรูปสักแชะหนึ่ง แชะ โอเคเดี๋ยวทำเป็นปกนะครับ เรียบร้อย อ่าฮะ ทองนะผมใช้ในเจ้าหมอนี่นะผมไปซื้อของจนหมดตูดเลยนะครับโหเป็นล้านนะครับขายหมดเลยโอเคได้อีได้รีโลมาสองนะครับผม แล้วก็ได้ Battle Pass มา Battle Pass ก็จะมีตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ฟาร์มนะโอเคมาครับผม มากันแล้วกับ เจ้า SUKUNA นั่นเองนะครับผม ธาตุของมันก็จะเป็นธาตุอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนดูดูไม่ได้ไปนึง ธาตุอะไรวะ Element นี่ไง Element นะผมก็จะเป็นธาตุ Curse นั่นเองนะผมก็บวกนะผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนที่เวลาที่ตีบอลนั่นเองนะครับผม โอเคมี cosmetic ด้วยนะครับนี่ cosmetic
Yes, sir.
เจโด โคตรเท่ เจโด เท่จัด โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ใน Infinite แล้วนะครับเดี๋ยวเราขอทำการวางนะครับผมตัวละครกันนะครับ วางแล้วก็อัปเกรดนะครับวางแล้วก็อัปเกรดวางจนแบบไม่มีเสียงเลยนะครับเสียงมันโหลดไม่ทันนะครับเน็ตกาก โอเคนะผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าครับสำหรับ SUKUNA นะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการวางเอ่อตัวนะครับผมเจ้าเบต้าวางไว้ข้างหลังนะเพื่อป้องกันการหลุดของ monster นั่นเองนะครับผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาวางกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวางนอกวงนี้นะครับโอ้วงกว้างมากนะ เออวงกว้างมากนะเดี๋ยวผมขอดู stat ผมก่อนว่า stat ผมเท่าไหร่ ก็จะเป็นนะครับผมเป็นตัวอักษรมั่วๆนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าสมการ Z สองตัวนะสำหรับ เอฟ ซี เอ กับระยะนั่นเองนะครับของผมนะก็เป็นประมาณนี้นะโอ้ระยะกว้างอยู่นะครับเออกว้างมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวางนอกวงนี้เพื่อที่จะอ่าเดี๋ยวค่อยดูนะผมว่า buff มันจะได้เท่าไหร่นะผมถ้าเกิดว่าผมอัพมา โอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอดูท่าก่อนนะครับ ท่าของ SUKUNA ท่าแรกนะครับผมตอนวางชุบ ก็จะเป็นการกระโดดไปแล้วก็ทำการตัดนะครับผมเออผมไม่รู้จะอธิบายยังไงผมไม่ได้ดูอนิเมะด้วย แต่ว่าเท่นะครับผมเออเท่อยู่นะท่าแรกตีค่อนข้างจะไวนะครับผมตี ห้าจุดหก วินะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันดีกว่านะครับผม อ่ะ โอเค อัปเกรดนะผมอัปเกรดมาขั้นที่สองนะครับผมก็จะมีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมานะผมในการอัปเกรดขั้นที่สามนะผมก็ damage ขั้นที่สองก็จะอยู่ที่ สองหมื่น นะผม หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม แล้วก็อ่าระยะ เอส พี เอ นะผมหรือว่าระยะเอ้ยไม่ใช่ดิเวลาการโจมตีนะผมอยู่ที่ ห้าจุดสอง นะครับผมโอ้ย ผมไม่ค่อยได้เออผมไม่เคยได้รีวิวพวกนี้ไงเออผมอาจจะเป็นการรีวิวครั้งแรกนะอาจจะแบบพูดติดขัดนะครับผมก็ โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูท่าต่อไปกันดีกว่านะครับ ท่าต่อไปโอ้โหเป็น Full เอ โอ อี นะครับผม โอ้โห Full เอ โอ อี ตั้งแต่ขั้นนี้เลยเหรอ เฮ้ย มันจะเฟี้ยวกันไปปะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูท่าโจมตีหน่อยนะครับ โอ้โหโอ้โห หน้าจอแม่งบั๊กเลย เอาใหม่ดิ ตุ๊ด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 โอ้โห ตัวละครแม่งเหมือนอีกิจเลยครับผมตอนเวลาแบบยังไง Full เอ โอ อี ตอนที่มันวิ่งอ่ะโอ้โห หน้าจอแบบสะบั้นปึ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตามไปเลยหืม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 เสียงบั๊กเลยไอ้เหี้ยเสียงบั๊กเลย โอ้เท่อยู่นะครับผมแล้วก็เป็น Full เอ โอ อี ด้วยนะโอ้ Full เอ ตั้งแต่ขั้นนี้เลยนะครับ โอ้เป็นตัวที่เล่นต้นเกมน่าจะได้อยู่นะเนี่ย เพราะมันเป็น Full เอ แบบเร็วมากอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดู passive กันเดี๋ยวนะผมก็นะผม passive แรกของ SUKUNA นะผมคำสาปของราชานะผม King Curse นั่นเองนะผมก็การโจมตีนะผมก่อนอัปเกรดที่เก้านะผมการฟันศัตรูนะผมจะทำให้นะผมได้รับ damage นะผมจากการติดเลือดนะเพิ่มขึ้นนะผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม เหมือนว่าต้องมีตัวติดเลือดก่อนมั้งครับผมถึงจะ damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ โอเค passive ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะผมผมคิดว่าต้องต้องเล่นกับตัวติดเลือดนะผมก็เดี๋ยวมาอัปเกรดต่อไปดีกว่านะผมก็ เพิ่ม damage นะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะนะครับผมตาม step นะครับ โอเคนะครับผมแล้วเพิ่ม damage ด้วยระยะเหมือนเดิมนะครับ โอเคถ้าต่อไปมาแล้วนะผมก็จะเป็น Caving Dash นะครับผม Caving Dash โอเคอัปเกรดเลยดีกว่านะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบลาย เอ โอ อี นะ เออ โหเดี๋ยวขอดูท่าหน่อย ปึ๊บตึ๊ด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 โห <laughs> คือมันเหมือนกับเป็นการแบบ ต่อยไปแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดศัตรูไปเออ เออ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะท่านี้เพราะว่ามันเป็นลาย เอ โอ อี นะ นะ วิ่งไปตัดศัตรูไปฟัก ก็เฉยๆนะท่านี้แต่ว่าค่อนข้างที่จะตีไวนะอัปเกรดต่อไปนะผมจะลดเป็น สี่จุดแปด วินะเออแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วก็ท่าต่อไปนะผมจะเป็น Signature นะครับผม Centrum นะครับผมโอเค อัปเกรดเลยนะครับปึ๊ก อ๋อมันเป็น skill กดนะครับ
Yes, sir.
ขั้นนี้ก็จะเป็น skill กดนะครับผม นี่ครับผม skill กดน่าจะเป็นโดเมนของมันเลยนะเออ โอเคเดี๋ยวมาดู passive นะเพิ่มขึ้นมานะครับผม Signature Spectrum นะครับผม ก็จะได้รับเป็นอ่าท่านะครับผมท่ากดนั่นเองครับเพิ่ม damage บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง kill นะผมในขณะที่ Signature ครับอ๋อ คือมันบอกว่าตอนเวลาที่เจ้าเอ่อไอ้นี่ skill นี้ทำงานอยู่นะครับผม มันจะเพิ่ม damage บวกหนึ่งนะผมต่อการ kill นะผมตอนที่ skill นี้ทำงานอยู่นะครับ เพิ่มขึ้นสูงสุดนะผมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเค เจ๋งนะครับ เจ๋งอยู่นะเพิ่ม damage มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวอัพต่อไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยดูท่ากดทีเดียวนะ อืม ท่านี้ก็จะเป็นท่ายิงธนูนะครับ โอ้โหเชี่ย ถามว่าเท่ไหมก็ เออ มันเหมือนแบบปาระเบิดไปมากกว่า เออ ปึ้งเออ มันไม่เหมือนยิงธนูมันมันปาระเบิดไปมากกว่านะครับ นะดูดิ เออมันเหมือนระเบิดนะมันไม่ได้เหมือนธนูนะเนี่ย เออ ก็ยังไงยังไงอยู่นะแต่ว่าค่อนข้างจะเจ๋งอยู่นะครับผมแต่ตีหกวินะตีนานขึ้นนะครับผมแต่ damage แรงมากครับแล้วก็มีธาตุไฟเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับธาตุไฟเหมือนจะเป็นกันอะไรนะ เหมือนมันจะกัน stun ด้วยเหรอธาตุไฟนะครับ โอเคนะผมก็มาดู passive กันนะผม passive ก็จะเป็น Divine Flame นะผม ได้รับนะผมเป็นธาตุไฟเพิ่มขึ้นมาเองนะผมแล้วก็ damage บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ การ stun ด้วยนะครับอ๋อ คือถ้าเราอัพมาถึงขั้นนี้นะผมจะการ stun นะครับผม แล้วก็จะได้รับ damage นะผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกขึ้นมา โหแรงแรงเลยนะเนี่ย แรงนะเนี่ยโอเค อัปเกรดต่อไปนะผมโอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับผม มีแค่นี้นะผมก็ตีนะผม หนึ่งแสนห้าพัน นะครับผมแล้วก็ เอส พี เอ นะครับผมอยู่ที่ ห้าจุดหก วินะครับผมแล้วก็ระยะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหก นั่นเองนะครับผม นะครับประมาณนี้นะ ผมว่าก็เก่งอ่ะเออถ้าเป็น Monarch ก็เก่งอ่ะแต่ว่ามันดูยังไงยังไงอยู่อ่ะ เพราะว่ามันแบบตีเป็นแบบนี้ด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดู skill กดกันดีกว่านะครับ ผมไม่ผมเมื่อกี้ผมน่าจะกดตอนที่บอสมันมานะจะได้แบบดูว่ามันมีอะไรบ้างโอเคมา เรามาดูนะผมสเปกเตอร์ดูเลย มาผมจะกดแล้วนะสาม สอง หนึ่งปลดไป โอ้โห เออ ทำไมมันแค่เนี้ย ท่านผู้ชมทำไมมันแค่เนี้ยเออนี่ไง damage เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ากดเมื่อกี้มัน ดูไม่ค่อยว้าวอ่ะ มันไม่เหมือนของพวกโกโจพวกตัว main ตัวอื่นอ่ะ มันไม่ว้าวอ่ะ แต่ว่าเออนั่นก็ดีอยู่นะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้นะผมหลังจากที่ผมกดไปนะผม skill ไปนะสังเกตนะผมตอนที่เอ่อมีศัตรูหรือ monster ตายนะผมตอนที่เราเปิดวงอันนี้นะครับผมกด skill นี้นะ เราเพิ่ม damage มาด้วยนะครับเมื่อกี้ ก็เจ๋งเลยนะครับมันเพิ่ม damage ได้ประมาณนิดหน่อยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านกันนะผมก็นะผม skill กดก็ damage นะผมเมื่อเปิดใช้งานนะผมจะบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการโจมตีนะผมตอนที่เอ่อ skill นี้ทำงานอยู่นะครับแล้วก็ฟันศัตรูนะผมเรื่อยๆนะครับผม เอ่อถ้าเกิดว่าศัตรูตายก็จะเพิ่ม damage นะผมบวกหนึ่งนะผมทุกการเอ่อฆ่านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะกด skill อีกรอบนึงแล้วกัน โอ้เท่นะครับ โอเค แท็บไปได้แล้วนะครับ โอ้เท่นะครับผม ดูดิ damage เมื่อกี้นะค่าไปนะผม damage เพิ่มขึ้นมายัง เนี่ยผม damage มันก็จะเพิ่มขึ้นมานะผมก็ถามว่าขึ้นมาเยอะไหมเมื่อกี้น่าจะได้ค่าน้อยนะครับ มันก็เลยขึ้นมาแค่นี้นะผม เพราะว่ามันน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะมากกว่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าถ้าเกิดได้ buff ฮารุกะลินนะครับผมจะ damage เท่าไหร่นะครับอัพไปเลย โอเค อ๋อ มันไม่ได้ buff เหรอ เดี๋ยวลองวางใหม่ครับ มา buff ฮารุกะลินนะครับผม จะมีเท่าไหร่ damage นะครับผมจะเพิ่มขึ้นมานะครับผมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผมจาก หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งแสนกว่าๆนะครับ หนึ่งแสนห้า ห้าพัน นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่ากด skill นะผม damage จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้น่าจะมีมันหลายตัวแหละ มา มาเดี๋ยวมันดองไว้แล้วนะครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง go let's go boy ตุ๊ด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 โอ้โห โอ้โห ตัด ตัด ตายหมดเลยครับ ตายหมดเลยครับ โอ้โห นี่นะผมก็ damage สูงสุดก็น่าจะเท่านี้แหละนะครับ เมื่อกี้นะผม พวกตัวไอ้นี่มันน่าจะ มากองกองหรือน่าจะเกิน สามสิบไปแหละ โอเคนะผมก็ damage รวมๆนะผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ โห แรงนะครับ แรงมากนะครับ แล้วก็ตีค่อนข้างที่จะไวอยู่นะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะผมก็จบแล้วสำหรับการรีวิว SUKUNA นะผมใน Anime Vanguards นะครับผมก็คลิปนี้อาจจะแบบพูดแบบยังไงลกๆลกๆนะครับผมเพราะเพิ่งผมเพิ่งตื่นด้วยนะครับแล้วก็เป็นการรีวิวครั้งแรกของผมนะครับในเกมนี้นะครับผมก็ให้โอกาสผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ผมบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม